สวัสดีครับ นักเรียนครับวันนี้ เ เราจะมาเรียนแก้โจทย์ปัญหาเรื่อง หอรมอกันนะครับเป็นข้อแรกนะครับจะแสดงให้ดูสามวิธีในหนึ่งในหนึ่งข้อนะครับในหนึ่งโจทย์เรามาดูกันเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลา เเรื่องหอรมอหรือตัวหารร่วมมากที่สุดบางครั้งเราก็เรียกว่าตัวหารร่วมมาก บางตำราก็เรียกว่าตัวหารร่วมมากที่สุดแต่ที่ถูกน่าจะเป็นตัวหารร่วมมากที่สุดเพราะว่ามันมาจากคำภาษาอังกฤษนะครับ จี ซี ดี ย่อมาจากคำว่า greatest แปลว่ามากที่สุดใหญ่ที่สุดมากที่สุดภาษาอังกฤษว่า จี ซี ดี หรือ the greatest common divisor นะครับ ดูโจทย์ปัญหากันนะครับ มาดูโจทย์กันจงหาหอรมอหรือตัวหารร่วมมากที่สุดของสี่ และแปดนะครับ ที่การทำไม่ยาก เราคิดในใจก็ได้ข้อนี้ วิธีการคิดในใจก็คือมีตัวอะไรบ้าง ตัวเดียวที่มากที่สุด ที่หารสี่กับแปดได้ลงตัว เรามาคิดในใจกันดูหนึ่งได้ไหม หนึ่งก็ได้ อืมใช่ไหมมากที่สุดหนึ่งหารสี่กับแปดได้ แต่ไม่มากที่สุด สองได้ไหม สองก็หารสี่กับแปดได้ แต่ก็ไม่มากที่สุด สอง หนึ่ง สอง สอง สองเป็นสี่ ก็ได้สอง สอง สอง สี่เป็นแปดก็ได้ มีอีกไหมที่หารสี่กับแปดได้ลงตัว เรามาดูสี่ดิ สี่อะไรนะ จะได้เวลาหารนะพูดยังไงสี่อะไรนะจะได้สี่ สี่ หนึ่งเป็นสี่ได้ลงตัว สี่อะไรนะจะได้แปด สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปดได้ลงตัว แล้วมีตัวอื่นอีกไหมล่ะ แปดได้ไหมลองดูที่แปด แปดอะไรนะได้แปด แปด หนึ่งเป็นแปดได้ แปดอะไรนะได้สี่ได้ไหมไม่ได้เพราะมันน้อยกว่าแปด เพราะฉะนั้นสรุปว่าตัวที่ หอรมอคือตัวที่หารร่วมมากที่สุดได้เพียงตัวเดียวตัวนั้นก็คือสี่ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเลขเยอะๆแต่ถ้าเกิดเป็นเลขเยอะเราก็ ไม่สามารถที่จะหาได้ง่ายเราจึงมีวิธีการเรามาดูวิธีการเสนอไว้สามวิธีนะครับอาจจะมีบทภาคภาษาอังกฤษเล็กน้อยต่อตอนท้ายนะครับ วิธีที่หนึ่ง วิธีหารสั้นนะครับ เราก็เอาสี่กับแปดมามาวางนะ คั่นด้วยคอมมานะครับ เอาสองไปหาร เวลาหารพูดว่ายังไงนะครับสองอะไรน่าจะได้สี่ก็ท่องไปสองไปสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ นะครับสองอะไรน่าจะได้แปด สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปดนะครับได้ตัวนี้ออกมา แล้วมีอะไรอีกบ้างหารสี่กับแปดหารสองกับสี่ได้ลงตัว เอ่อก็สองนะครับตอนนี้เรามาเช็คจำนวนเฉพาะ นะอยากให้เอาจำนวนเฉพาะไปหารก่อนมันจะ มันเป็นเบสิกนะครับ อ่าคล้ายๆว่ามันมันจะมันจะโยงตัวเรื่องเรื่องอื่นต่อไปนะครับ อยากให้เอาจำนวนเฉพาะประเภท สอง สาม ห้า เจ็ด อะไรทำนองนี้ เราก็มาดูเช็คตัวที่หารได้คือสองประเภท สอง สอง อะไรนะจะได้สองอะไรจะได้สองนะครับ ต่อไป มีอะไรบ้างหารสองกับสี่จะดูก็คือสอง สองอะไรน่าจะได้สอง สอง หนึ่งเป็นสอง สองอะไรน่าจะได้สี่ สอง สองเป็นสี่ ครับก็เหลือเศษหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนี่มีตัวอะไรหารได้อีก เผอิญมันก็มีเฉพาะหนึ่งตัวเดียวหนึ่งก็ไม่ต้องเอามานะเพราะนั้นเอาเฉพาะ ตัวเกินหนึ่งเอาไปนะเอาแค่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวซึ่งจะไปใช้คำตอบคือตัวนี้ เอามาคูณกัน เราก็ลอกลงมาครับ หรมของ หรมคือหรมของสี่กับแปดคือสองคูณสองเท่ากับสี่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือ จี ซี ดี of จี ซี ดี of four and eight is four นะครับ อย่างนี้เป็นต้นครับ เอามาดูวิธีที่สอง การแยกตัวประกอบนะครับ เราก็นำสี่ มาแยกตัวประกอบ วิธีการแยกตัวประกอบก็คือ เอ่อหาจำนวนเฉพาะ มาคูณกันให้ได้สี่ นะครับ เอ่อถ้าเริ่มต้นเนี่ย มันจะหายากสักหน่อย วิธีการก็ต้อง หารสั้นอย่างง่ายๆ ผมจะหารให้ดูนะครับ อย่างกรณีตรงนี้ เอาสี่ จำนวนเฉพาะอะไรหารสี่ได้ลงตัวบ้าง ก็สอง สองอะไรน่าจะสี่ สอง สองเป็นสี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ จำนวนเฉพาะคูณกันก็ได้สองคูณสอง นะครับ ต่อไปเอาแปดมา หาจำนวนเฉพาะจำนวนเฉพาะเช่นเปิดสอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ดอะทองเนี่ยอะไรหารได้บ้าง ก็สองนะครับ สาม ห้าหารไม่ได้นะ ก็สอง เวลาหารพูดว่าไงนะครับสองอะไรน่าจะแปด สอง สี่เป็นแปด สี่ เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังยังก็หาจำนวนเฉพาะมาหารอีก อะไรนะเป็นจำนวนเฉพาะหารสี่ได้หนึ่งตัว ก็มีสอง สอง สองเป็นสี่ ข้างล่างเป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็พอหยุดนะครับ ก็เอาตัวนี้มา หนึ่ง สอง สาม เอาสอง สามตัวเนี่ยมาคูณกัน ลองเช็คดูคำตอบนะครับไม่ใช่คำตอบดูว่ามันแยกตัวตัวประกอบถูกต้องหรือไม่ สอง สองเป็นสี่ สอง สองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด ถูกต้องนะครับ เอ่อก็แยกตัวประกอบก็มันมีหลายขั้นตอนสักหน่อย เราก็มาดูเช็คตัวที่เหมือนเหมือนกัน ตัวที่เอ่อตัวที่ซ้ำกัน หน้าตาเหมือนกัน ผมจะเรียกว่าหน้าตาเหมือนกันง่ายนะครับ ตัวนี้เหมือนกันเอามาหนึ่งตัว ตัวนี้เหมือนกันเอามาหนึ่งตัว นะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีคู่ เราก็ไม่เอาเทคเอาออกไปครับ ได้ตัวนี้สองตัว สอง สอง เป็นสี่ เพราะฉะนั้นหรมคือสี่ The greatest of common divisor of four and and eight is four นะครับ answer is four โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ง่ายก็คือ สี่ มันก็จะเหมือนกันเหมือนกับตัวนี้นะครับ เช่นเดียวกัน มาดูวิธีที่สามนะครับ พิจารณาตัวประกอบนะครับ พิจารณาตัวประกอบทำยังไง ก็อะไรบ้างคำว่าตัวประกอบคือตัวตัวที่หารตัวเหล่านี้ได้ลงตัว เรามาพิจารณาทีละตัวนะครับ สี่ มีอะไรบ้างหารสี่ได้ลงตัวจำนวนจำนวนนับนะจำนวนเลขทั่วไปจำนวนนับก็คือ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่ง สองเป็นสอง สอง สาม สาม หนึ่ง สี่เป็นสี่ได้ลงตัว มีอีกไหมสอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ เอาเอาตัวที่หารได้ลงตัวมาวางไว้ สามได้ไหมสาม หนึ่งเป็นสาม สาม สอง หกไม่ได้ก็ไม่เอามา สี่ได้ไหมสี่ หนึ่งเป็นสี่ได้ครับ นี่คือตัวประกอบได้สามตัวที่หารสี่ได้ลงตัวนะครับ ต่อไปตัวประกอบที่หารแปดได้ลงตัวก็มีหนึ่งนะครับ มีสอง มีสี่ มีแปด วิธีการก็หนึ่งอะไรน่าจะได้แปดก็ท่องแม่หนึ่งไปสองอะไรน่าจะได้แปดก็สอง สี่เป็นแปด สี่อะไรน่าได้แปดก็สี่ สองเป็นแปด แปดอะไรน่าจะได้แปดก็แปดหนึ่งเป็นแปด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวมันตัวประกอบร่วม ตัวประกอบร่วมคือตัวซึ่งเหมือนกันทั้งทั้งบนและล่างทั้งของสี่และของแปดเราก็มาดูเช็คเหมือนกันคือหนึ่งนะครับตัวนี้เอามาหนึ่งตัวสองเอามาหนึ่งตัวสี่ เอามาหนึ่งตัวนะครับ แต่เราต้องการคือตัวหารร่วมมากที่สุดมากที่สุดเพียงตัวเดียว เพราะฉะนั้นก็คือเลขหนึ่ง สอง สี่เลขอะไรครับ ก็เลขสี่ใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็คือเลขสี่นั่นเอง เพราะนั้นหรมของสี่ แปดคือสี่ครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เข้าใจไหมครับนักเรียน ไม่เข้าใจดูคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราดูภาษาอังกฤษสักหน่อยนะครับ Find G C D Greatest Common Divisor โอเค Find the greatest find the greatest common divisor of four and eight โอเค Solution one วิธีทำที่หนึ่งนะครับ uh, by division โดยการหารนะครับ division uh, what is what is number can divide four and and eight? We can find we can find two two can divide two can divide uh four get two can you two can divide eight get four, and then uh five five two can divide two is is one, two can divide four is two. Okay, the com, com the common uh, the greatest common divisor of four and eight is two times two is four. Okay, understand? Uh, and and solution two วิธีทำที่สอง uh, by factorization การแยกตัวประกอบ uh, we can factorize four is time to time two times two. Okay, uh, we can factorize eight equal two times two times two. Uh, the similar, uh, one pair get one, one pair take take one, two times two is four. Okay, the great the greatest common divisor of four and eight is four. Okay. Uh, uh, solution three, uh, we uh, we can find the factor. The factor of four is one, two, four. The factor of eight is one, R, one, two, four, eight. Okay. Uh, what is uh, the common divisor of uh, four and eight is one, two, four. The greatest common divisor is four. Okay. The greatest common divisor of four and eight is four. Okay, understand? อ่าติดตามชมคลิปต่อไปครับ ในข้อที่ในข้อที่สองนะครับ สวัสดีครับ